สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านกาฬสินธุ์กุ้งเผานะคะ มีอาหารแนะนำเยอะแยะเลยค่ะ มีกุ้งสดหน้าบ้าน แล้วก็มีกิโลละ400 500 600ทำกับข้าวได้3อย่าง มีปลา มีกุ้ง มีปลาช่อนลุยสวน มีกุ้งนึ่งมะนาว มีปลานึ่งมะนาว มีทุกอย่างค่ะ
กาฬสินธุ์กุ้งเผาศรีสะเกษ เอาเดี๋ยวให้ถามเนี่ยเป็นหยังคือชื่อว่ากาฬสินธุ์ครับอยู่ศรีสะเกษได้เนี่ย
กุ้งมาจากพุ่นค่ะ
อ๋อกุ้งมาจากกาฬสินธุ์บ่ แต่ว่าร้านนี่เป็นของคนศรีสะเกษแต่ว่ากุ้งเนี่ยนำมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เนี่ย
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
ฮะ
ผมอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
บ่แต่กุ้งคืออื่นคือตั้งชื่อว่ากาฬสินธุ์เอ้ยกาฬสินธุ์กุ้งเผาสัน
กุ้งมาจากพุ่นค่ะ
อ๋อกุ้งมาจากกาฬสินธุ์แต่ว่าแม่ค้ากับคนร้อยเอ็ดคือกัน อ๋อแต่เอามาขายอยู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้องนี่ครับ กาฬสินธุ์กุ้งเผาศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอากุ้งมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหเป็นตะกินครับวะ เพิ่นเอากุ้งมาส่งแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งก่อนอันกุ้งนี่คือกุ้งอีหยังครับตัวนี้นี่
ตัวนี้กุ้งแม่น้ำค่ะ
กุ้งแม่น้ำบ่ครับนี่สองอันนี่ขายจังไดครับสองอันเนี่ย
ค่ะ อันนี้400นะคะ
โอ้ 400 อันนี้
อันนี้400เป็นกุ้งสด
400เป็นกุ้งสดบ่ครับตัวนี้
ค่ะ กุ้งจากบ่อเลยนะ
โอ้กุ้งจากบ่อเลยตัวนั้นดิ
อันนี้500
อันนี้ร้อยกระสดจากบ่อคือกันบ่
แมนค่ะ
อันนี้ร้านกาฬสินธุ์กุ้งเผาเพิ่นเปิดทุกมื้อบ่แม่ค่ะ
เปิดทุกมื้อค่ะ
บ่มีวันหยุดเลยบ่
บอค่ะ
เปิดตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง
เปิด3 โมงเช้าถึง3 ทุ่มค่ะ
3 โมงเช้า9 นาฬิกา
ค่ะ
ถึง3 ทุ่มหรือว่า21 นาฬิกาเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะผมถือลองซิมบ้างแล้วเอาขอบคุณสำหรับข้อมูลครับเดี๋ยวผมสิลองซิมแล้วเด้อนี่
ค่ะ
อ่ะปุ่นไปแม่ขาเพิ่นมาส่งแล้วครับนี่พี่น้องเดี๋ยวผมก็สิลองซิมเบิ่งนะครับที่นี่ เอาละพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่กาฬสินธุ์กุ้งเผาครับกุ้งก็มาอยู่ต่อหน้าผมสองจานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ผมสิลองนะครับขอล่ำลือว่าน้ำจิ้มของ กาฬสินธุ์กุ้งเผามันแซ่บนะครับเขาว่าเดี๋ยวผมก็สิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งกาฬสินธุ์กุ้งเผานี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องบ่แม่นอย่าเข้าใจผิดนะครับได้ยินชื่อว่ากาฬสินธุ์กุ้งเผานี่บ่แม่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ ชื่อร้านว่ากาฬสินธุ์กุ้งเผาแต่ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ในเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องอยู่ถนนอุบลนะครับทางออกอุบลนะครับพี่น้องอ้าวนี่แหละครับผมสิลองเบิ่งน้ำจิ้มเขานี่ นี่นะครับน้ำจิ้มอ่ะ โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ดจริงครับพี่น้องครับ กินได้ด้วยครับพี่น้อง เอาบักใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะกินโซ่พี่น้องเบิ่งได้ว่าเป็นยังไงกินให้พี่น้องเบิ่งว่า กุ้งเขาสดบ่ แล้วก็โอ้ยสดบ่สดก็บ่ต้องบอกนะครับพี่น้องว่าสดบ่เพราะว่าผมไปเบิ่งมาไปดูมาเมื่อกี้เนี่ย เพิ่นตักจากบ่อเลยนะครับกุ้งนี่มันว่ายน้ำอยู่ในบ่อเพิ่นก็ตักมาจากบ่อเลยครับพี่น้องครับนี่น้ำจิ้มครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ แล้วอีกจักโตกันเด้อพี่น้องเด้อกำลังได้ที่ สุดยอดมากครับพี่น้องใครอยากกินกุ้งเผานะครับแนะนำนะครับ กาฬสินธุ์กุ้งเผาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษร้านเพิ่นนี่ ตั้งอยู่ถนนอุบลนะครับพี่น้องถนนอุบลนี่อยู่ในเมืองศรีสะเกษทางออก จังหวัดอุบลจะไปโลตัสพุ่นละครับพี่น้องอยู่ไปแยกนี่ก่อนหรือว่า เอาง่ายๆว่าทางออกไปอุบลนะครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่แหละครับ สุดยอดดีๆครับพี่น้องครับเอาล่ะครับพี่น้อง แนะนำนะครับกุ้งเผา ในเมืองศรีสะเกษต้องร้านกาฬสินธุ์กุ้งเผานะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ